จังหวะนี้หลุดมาแล้วดีด้าจะเซฟได้ไหมโอ้โหเซฟได้เฉยเลยมาอีกหนึ่งจังหวะเอ็มบัปเป้หลุดแล้วสับโอ้โหเซฟหนึ่งครั้งครั้งที่สองเซฟอีกหนึ่งครั้งโอ้โหอีกครั้งหนึ่งเซฟไหมโอ้โหเซฟไม่ได้หมดทุกคนดูซ้ำจ่อจ่อโอ้โหยังติดเซฟอยู่ยังช่วยเราได้ซัดเต็มข้ออีกเซฟอีกแล้วโอ้โห มาอีกหนึ่งจังหวะสับขาหลอกแล้วปั่นโอ้โหเซฟอีกโอ้โหโหจริงๆทุกคนดูไหลมาเซฟอีกโอ้โหเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมายสนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับสวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลยดีด้าล่าง Epic ของ เอ ซี มิลานที่มาให้เราเปิดเมื่อวานนี้นะทุกคนนะผมก็เปิดมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะดีด้าแล้วก็เนต้าด้วยนะผมก็จะมารีวิวดีด้าก่อนนะทุกคนก็มาดูกันเลยครับว่าดีด้าล่างนี้มันจะโหดจะแค่ไหนจะเหนียวสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยครับก็ส่วนสูงนะทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะอายุสามสิบปีนะเลเวลตันอยู่ที่สามสิบนะทุกคนถนัดเท้าซ้ายด้วยว่ะทุกคนก็ถือว่าดีเลยนะผู้รักษาประตูที่ถนัดเท้าซ้ายนี่ผมชอบมากนะมาดูค่าพลังวิธีการอัพนะทุกคนผมก็จะอัพเป็นสี่ สิบ สิบ สิบประมาณนี้นะทุกคนนะก็จะได้ค่าพลังตันอยู่ที่เก้าสิบแปดนะแล้วก็ไป boost แล้วก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่นะทุกคนนะถ้าใส่ booster ให้เขาเพิ่มเป็นสองเม็ดนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยครับพลังคร่าวๆของเขานะก็ถือว่าเขียวเข้มหมดทุกอันนะทุกคนก็เพิ่ม goalkeeping ให้เขาไปหนึ่งนะทุกคนนะเพิ่ม boost เข้าไปหนึ่งเราจะเพิ่มอะไรก็ได้นะทุกคนนะแล้วแต่ทุกคนเลยนะสำหรับการ boost ของเขานะเม็ดที่สองนะมาดูกันว่าดีด้าร่างนี้มันจะโหดจะแค่ไหนก็ไปดูกันในเกมเลยนะทุกคนนะก็มาเริ่มเกมแล้วผมก็จะแบบยิงตุนไปก่อนนะทุกคนนะเผื่อแบบผู้รักษาประตูของเรามันไม่เหนียวนะผมก็จะหาทางยิงให้มันนำก่อนนะแล้วผมถึงจะแบบปล่อยให้เขาลองส่องเราดูบ้างนะว่ามันจะเหนียวจริงหรือเปล่านะทุกคนมาดูกันเลย แบ็คแฮมแบ็คแฮมกระชากเข้ามา ทีเวล่าไหลมาต่อที่จูดโอ้โหเบิ้ลติดดูโดนสวนแล้วยังไงยังดักได้อยู่ออกมาที่แบ็คแฮมเบิ้ลมา วันทูแล้วหลุดแล้วครับแบ็คแฮมแตะหนึ่งทีแล้วเปิดโค้งไว้โอ้โห ไม่เต็มว่ะทุกคนแต่ก็ยังได้เต็มมุมหรือเปล่า โอ้โหได้เต็มมุมจริงด้วยทุกคนมา ดูแบ็คแฮมเปิดจัดๆมาเสาแรกโอ้โห เกือบไปแล้วว่ะ ลูกสูตรนะทุกคนผมเคยสอนไปแล้วนะก็ใช้ได้ทั้งภาคยี่สิบสี่ถึงภาคยี่สิบห้ามาแล้วก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมทุกคนมาเปิดมาโค้งยัดๆมาโอ้โห หายเลยทุกคนลูกนี้ โอ้โหไม่นึกว่าจะเข้าอ่ะทุกคนแบ็คแฮมนะโอ้โหแบ็คแฮมนี่มันแบบโค้งจริงๆว่ะทุกคน แบบยัดเข้าเลยนะดูเมื่อกี้นะดูยัดเข้ามาโอ้โห หายเลยว่ะถือว่าคมมากๆนะทุกคนนะลูกเตะมุมลูกสุดของเราก็มาดูกันต่อตอนนี้ก็ตุนไว้หนึ่งประตูแล้วนะทุกคนนะก็ยังไม่แบบเวลายังเหลือเยอะอยู่นะดูเขาทำไงดักได้อีกแล้วจูดเบิร์นออกมา เบิร์นแล้วไปแล้วกระชากก่อนวิ่งมาแล้วยันจิกความเร็วความเร็วแล้วเปิดยัดเข้ามาดูเอโต้หูย ไม่ได้วะทุกคนได้เตะมุมหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะว่าติดเราหรือติดเขานะเมื่อกี้นะ เหมือนจะติดเขาอยู่นะทุกคนเออได้เตะมุมอีกแล้ว มายัดอีกเฮ้ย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 ไม่ว่าจะเข้าอีกแล้วทุกคนโอ้โห เกือบว่ะลูกนี้ใส่หลอดมุ่งม่วงโอ้โหยิงช้าไปโดนลิโอเนลเมสซี่วิ่งแล้วยังตัดได้อยู่ที่จูดเบิ้ลมาหนึ่งสองอยู่ที่จูดแต่แล้วใส่ขวานิ่มนิ่มโอ้โห หายเลยว่ะทุกคน นำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะสบายสบายนะ มายังไง จะได้ยิงเราหรือเปล่าเรายังไม่ได้แบบปล่อยให้เขาไปยิงอยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะแบบ ถ้าได้อีกสักลูกนึงผมจะปล่อยให้เขาไปยิงยับยับเลยนะ ถ้ายิงเข้าหรือไม่เข้าก็ตามนะผมก็จะปล่อยให้เขายิงเลยนะ มาดูกันว่าผู้รักษาประตูของเรามันจะไหวหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมขอบุกก่อนก็แล้วกันตุนสกอร์ไว้ก่อนเบิร์นมาที่คิริยันเอ็มบัปเป้สับขาหลอกเข้าในมาไหลมาที่จูดไหลเข้ากลางมาโอ้โหไม่ถึงโดนสวนกลับเร็วแล้วก็ยังดักได้อยู่แบ็คแฮมเบิร์นวันทูแล้วแตะหนึ่งทีแล้วชิปมาเอ็มบัปเป้นิ่มนิ่ม โอ้โห หายเลยว่ะทุกคน มามาได้แล้วแหละทุกคน น่าจะพอดีแล้วนะสามประตูแล้ว ก็จะลองปล่อยให้เขาไปส่องดูบ้างนะทุกคนนะ ดู กดไล่บอลแบบไล่บอลแบบมั่วเลยนะทุกคนนะไล่บอลแบบอัตโนมัติเลยเขาจะได้ยิงหรือเปล่ายังไงโอ้โหมันก็ยังดักดีอยู่นะทีมเรา ดู มาแย่งไปสิหนุ่มมา เข้ากลางมา ไหลออกมา ไปแล้วบุกแล้ว บุกแล้วอันนี้มันลงแรงนะทุกคนนะผมก็เลยไม่อยากแพ้นะ แต่เขาจะผมจะให้เขายิงอยู่นะทุกคน แต่อาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังนะเพราะว่าแบบ เดี๋ยวครึ่งแรกมันเสมอแล้วครึ่งหลังยิงเขาไม่ได้มันอาจจะแพ้ก็ได้นะ แต่ต้องปล่อยแบบเป็นช่วงแบบ ประมาณสามสิบนาทีสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะปล่อยให้เขายิงนะ มา ยังไง ไหลต่อออกมาจะหลอกเนต้าได้หรือเปล่าเนต้าเนต้าวิ่งตามแล้วเนต้าชนโอ้โหชนไม่โดนทุกคนยังไงโดนมูดิดมูดิดแทงออกมาให้เพื่อนซ่อน ซ่อนไม่ส่งอ่ะทุกคน ยังไงสไลด์ไปได้อยู่ตอกซนมาไหลมาให้หืมยังดักได้อีกทีมเรา โดนสวนกลับเร็วแล้วหูยนิดเดียวอ่ะเมื่อกี้นะเกือบได้ว่ะทุกคนดูเขาจะทำยังไงเขายิงไหมยิงไหมยิงมาเซฟโอ้โห เริ่มแล้วทุกคนเริ่มเซฟแล้วนะเห็นไหมเซฟไปแล้วนะดีด้าของเรานะได้ไปหนึ่งเซฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเกมนี้นะ ก็มาไหลเข้ากลางมาเบิ้ลมา โดนดักอีกแล้วไปเลย ไปเลยจะไม่เข้าหรอกไปเลย มายิงสิปล่อยให้ไปแล้วเนี่ยไม่เข้าบอลแล้วเนี่ยโอ้โหไปแล้วยิงโอ้โห ไปบล็อกทำไมวะเวียร่า ไม่ให้เขาส่งเลยวะ ดูยิงโอ้โหติดบล็อกอีกแล้วทุกคน มันช่างแบบ เหนียวแน่นจริงๆเกมรับของเรานะ นี่ไม่ได้กดอะไรมากมาเลยนะทุกคนนะมันก็บล็อกมันก็อะไรเก่งมากนะ มาไม่เป็นไรเดี๋ยวครึ่งหลังผมจะแบบกดแบบถอยหลังถอยหลังอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะไม่ต้องให้มันเข้าบอลนะให้เขายิงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะโขกออกมา โอ้โหจะหมดเวลาแล้วหมดเวลาครึ่งหลังแล้วนะทุกคนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ ลองปล่อยให้เขายิงบ้างนะทุกคนนะครึ่งหลังนะเดี๋ยวแบบผู้รักษาประตูของเรานั้นมันไม่ได้เซฟไม่ได้แบบเกี่ยวกับคลิปนี้นะทุกคนนะคลิปนี้จะมารีวิวดีด้าโดยเฉพาะนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็พวกเซนเตอร์อะไรแบบนี้มันรีวิวยากนะทุกคนนะเพราะว่ามันแบบ ไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไรมากมายนะมา ดูกันต่อ ยังไง ไหลเข้ามา ดักได้อยู่ กิ๊กใจเย็น นี่ละหลอกเล่นไปก่อนทีนึง มามามาบุกมาบุกมา ยืนอยู่เฉยๆดิ ไม่ต้องเข้าเขาหรอก กดดักไว้เฉยๆโอ้โหดักได้อีกแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ยไหลออกมาก็ดักได้อยู่ ไปบุกมา บุกมาเลยเพื่อนยิงมาเลยยิงมาเลย
También es
โอ้โห มา
en cuanto a despliegue físico
ยังไง
y disciplina.
เข้ากลางมาตัวเลส
Pero
ไหลมาที่มูดิด ไหลออกมาให้เพื่อนแล้วปั่นโอ้โห ได้เซฟครั้งที่สองแล้วทุกคนแต่ว่าล้ำนะว่าโอ้โหล้ำนิดเดียวนะเมื่อกี้นะแต่ก็โชว์เซฟไปอยู่นะทุกคนนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะดีด้าของเรานะถือว่าแบบไม่ได้แบบอ่อนเกินไปนะ มาแทงออกมาให้อย่างโดนดัก ไหลออกมา หนึ่งสอง ยังไง ยังไงยิงยิงสิเพื่อนหาช่องมายิงดิยิงดิยิงดีโอ้โห เป็นไงล่ะทุกคนสามเซฟแล้วนะคลิปนี้นะโอ้โหมามามาได้เซฟแบบแต่ละดอกนี่โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนนะก็ถือว่าแบบยังเซฟได้ดีอยู่โค้งมา ยังไงดูดูสิหุ่มติดกำแพงนะเมื่อกี้นะ มาสวนกลับเร็วดูสิจะมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าโอ้โหมันหลุดง่ายจังวะทุกคนดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วยัดเสาแรกเลยก็แล้วกัน <laughs> เกือบได้ว่ะ ดูเขาสวนกลับแล้วยังไงโอ้โหเนต้า ไหลมา หนึ่งสองโอ้โหไม่ยิงดีกว่าว่ะทุกคน โอ้โหล้ำหน้าด้วย มันจะมีเม็ดที่สี่ก็ไม่มีว่ะ ก็ไม่อยากยิงเขาแล้วนะ เดี๋ยวเขากดออกเดี๋ยวเขาไม่บุกเราเดี๋ยวไม่ได้คลิปนะทุกคน มา เข้าไปยิงดีด้าเราหน่อยสามเซฟแล้วนะผมจะนับด้วยนะว่ากี่เซฟนะคลิปนี้นะ มาตอนนี้ก็สามเซฟไปแล้วชิปออกมา เบิร์นมาให้โมดิตไหลออกมา เดมเบเล่เข้ามาที่โมดิตเอายิงเลยเพื่อนยิงเลยยิงมาเซฟอีกแล้ว สี่เซฟแล้วสี่เซฟแล้วนะทุกคนชิปออกมาโอ้โหติดหัว ไหลออกมาที่เดวิดแบ็คแฮม ให้มาต่อที่เอโต้ช้าโอ้โหแต่ก็ยังได้อยู่ทุกคน ไหลมาโอ้โหโดนหนักไปแล้วยังไงออกมาริมเส้น ฝากเข้ากลางมาเบิ้ลมาหนึ่งสองไปไปไปเลยเดี๋ยวไม่เข้าแล้วนะทุกคน ผมจะปล่อยแบบดึงกับหลังแล้วก็ไม่กดดักบอลอะไรด้วยนะมา ยิงเลยซ้อนยิงเลยนี่ปล่อยให้ยิงแล้วเนี่ยยิงสี่โอ้โหเบาเกินไปนับอยู่ดีนะทุกคนห้าเซฟ <laughs> นับอยู่ดีนะจะเบาจะแรงผมก็นับอยู่ดีนะว่าเป็นเซฟนะเพราะว่าเป็นเขาเขายิงนะมา ยิงมาอีกถอยหลังให้แล้วเนี่ยยิงสี่โอ้โห หกเซฟแล้วอ่ะทุกคนถือว่าเหนียวใช้ได้อยู่นะก็โหจริงๆนะทุกคนนะผมก็แบบนึกว่ามันจะเข้านะบางครั้งนะ แต่ก็ยังเซฟได้อยู่ เชียงมา เชียร์หนึ่งที่ โอ้โหโอ้โหไม่เอาบอลด้วยเอโต้ ยังไงดูบุกมาอีกเพื่อน อย่าเข้าอย่าเข้าโอ้โหอย่าเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าถอยถอยถอยออกมาถอยออกมาให้เขายิงโอ้โหล้ำหน้าอยู่ดี อะไรวะเนี่ยทีมเราแม่งจะเข้าบอลอย่างเดียวเลยว่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะ มาเปิดมาให้เขาดูสิ ส่งมาแล้วให้เขามาแย่งเอาไปยิงเลยมามา แย่งเอาไปยิงเลยเพื่อนแย่งเอาไปยิงเลยแต่ถ้าไม่เข้าอีกนี่ก็ไม่ใช่แล้วนะ ปั่นนิ่มนิ่มโอ้โหลูกนี้มันเข้าอยู่แล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูคนไหนนะถ้าหากยิงแบบนี้ยังไงก็เข้าอ่ะทุกคน มายิงอีกมันจะหมดเวลาแล้วเพื่อนโอ้โหเปิดมาก็หมดเวลาแล้วนะก็ถือว่าได้หกเจ็ดเซฟอยู่นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับดีด้าล่างนี้นะก็ถือว่าแบบ ก็ผมให้ประมาณ แปด เต็ม สิบ นะ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีอยู่นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถึงคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ